ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เอ่อสวนพุทธอำนาจเจริญ เฮ้ย ว่าไง มีอะไรเปล่ามานี่ดิ ไปไหนอ่ะ เฮ้ย มานี่ เฮ้ย มันน่ารักว่ะ เฮ้ย นี่ อย่าบอกว่าเข้ามานี่สวบมือนะไม่เอานะ เออเอ้ยนึกว่าจะสวบ จับได้ไหมมานี่ไปไหน เอาตองเรียกเอาเมียดิตอง เร็วๆบรรยากาศนะฮะ ก็มากับน้องชายสุดหล่อ เนี่ยดูมันดูหน้ามันดูหน้ามันเก๊กหล่อดิไหนเก๊กหล่อหน่อยนี่เอาใหม่เดี๋ยวพี่ทำมันต้องใส่อะไรต้องใส่ช้าๆป่ะเอาใหม่เอาใหม่เก๊กหล่อใหม่ one two อย่าปล่อยฉันไม่ใช่เพลงเอาเลยพี่ร้องร้องเพลงให้ฟังเอาเพลงอะไรวะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มาถึงนี่ทีเดี๋ยวพี่เพลงอะไรนะเดี๋ยวคิดก่อนอืมไอเพลงอะไรวะอะไรนะเพลงอะไรพี่ร้องเมื่อเช้าอะไรนะอะไรวะเจ็บเจ็บอะไรสักอย่างนี่แหละไม่รู้โอเคเอามาดูนะเดี๋ยวนี้ทำทำรอเดี๋ยวพี่ทำทำ intro ให้ว่านทำรอนะต่อให้ฉันจะรักเธอมากเท่าไรก็รู้ว่าคงจะเป็นไปไม่ได้ที่เธอพูดไปอะไรครับเนี่ยมันไม่ใช่เพลงนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงอะไรวะตองคิดช่วยพี่หน่อยเมื่อเช้านี่แม่ที่ลองแม่อะไรเนี่ยโอ้บรรยากาศดีมากเลยฝั่งนู้นฝั่งนู้นเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวให้ดูให้ดูเฮ้ยถ้าติดถ้าเป็นกิ๊กเกิกกันอย่าขอผมขอโทษด้วยถ้าเป็นกิ๊กกันนะเออคือเขาจะมีมันจะมีศาลาพักใจศาลาเล็กๆตรงนั้นอ่ะเนี่ยเนี่ยเห็นปะมันจะมีคู่หนุ่มสาวสองคนนะครับที่อยู่ตรงนั้นอ่ะอืมคือเขามาจีบจูจีกันนะฮะถ้าปกติเป็นวันจันทร์อังคารนี่คนจะเยอะมากช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามเยอะจริงไม่รู้ว่ากล้องมันนิ่งหรือเปล่าตองสองนาทีแล้วมันสักห้านาทีน้อยเออ cover เพลง cover เพลงเพลงอย่างว่าไอ้ cover เมื่อเช้านี่วะอืม
ไปพร้อมแล้ว
เดี๋ยวคิดก่อนไม่รู้จะรักเธอ เราไปขี่สักรอบได้ขี่วนสักรอบไปขี่สักรอบอืมถอดหมวกก่อนขี่ถอดหมวกเท่ๆก่อนเท่ๆเท่ๆนะถอดหมวกเท่ๆก่อนเออ เกิดเป็นน้องพี่ต้องบอกง่ายๆหน่อย นี่ใส่หัวหันมานี่ดิเวลาถอดหมวกเอาไหมเอาไหมใส่หมวกไหมใส่หมวกใหม่แล้วก็ถอดแล้วก็หันมานี่เออใส่ไหมใส่ไหมอ่านี่เอาถอดทีนี้ถอดเอาถอดถอดพอแล้วถอดถอดอ่ะถอดแล้วก็ใส่หัวเน่เสยผมนิดนึงใส่หัวแล้วก็เสยผมด้วยนี่เป็นไงลองดูลองดูเอาเดี๋ยวต่อไปจะให้เอากล้อง GoPro ห้าให้น้องเดี๋ยวให้มันถ่ายคลิปสาวๆแถวอำนาจเจริญให้เอ้ยรถบติดเดี๋ยวนะต้องอย่ากำเบรกดิกำฝั่งนี้กำเบรกเอออย่ากำอ่ารถมันเริ่มเบาหลวมแล้วอย่าเบิ้ลแรงนะเว้ยเดี๋ยวตำรวจมาเสียงมันหวานนะไปแล้วเดี๋ยวมันมาครับทุกคนเดี๋ยวมันมาเฮ้ยไม่จอดเลยว่ะดูมันดูมันสนุกสนุกสนุกน้ำมันพี่ยังไม่เติมเลยนะเว้ยโอ้โหอะไรของมันเนี่ยไปแล้วนุ่นโอ้โหเอาหายมายังอะไรวะได้ทีเอาใหญ่เลยได้ทีเอาใหญ่เลยได้ทีเอาใหญ่เลย
ตาไหล
กล้องพี่เป็นกล้องพี่เป็นไงวะกล้องไอเป็นแนวไหนมันออกแดงแดงมากล้องกล้องมันออกแดงแดง
ตา
น้ำตาอะไรเอาอีสานตัวบอกว่าภาษาไทยไอฟังบ่ฮู้เรื่อง
น้ำตาไหล
เอาภาษาไทยไอฟังบ่ฮู้เรื่องวะเอ้ยไอเป็นคนกรุงเทพเนี่ยนี่เดี๋ยวนะต้องหาเพลง intro โอ้คิดพี่พี่คิดเพลงไม่ออกไหนพี่ยืมโทรศัพท์ดู story พี่ดิดู story พี่หน่อยดู story หวังว่าคงไม่ติดลิขสิทธิ์นะเป็นเพลงที่พี่ร้องเองนะร้องเองนะเดี๋ยวห้านาทีละระหว่างที่ลงคลิปโทรศัพท์ถ่ายแปลกๆว่ะนี่ดู story พี่ดิ
ตัวตัวใด
ฝึกร้องเพลงฝึกร้องเพลงอันนี้เราไม่
ตัวใด
story ไง
เบียดบ่
เออเฟซพี่ร้องเพลงอะไรจำไม่ได้อะอ้าวไปซะแล้วอ้าวอุตส่าห์เพิ่งถ่ายคลิปไปแล้วทุกคนไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว บรรยากาศดีๆ เอาเปิดแล้ว เพลงอะไรวะ เออน้องผมมันหล่อว่ะไอเนี่ยไม่ธรรมดาเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหามุมขาวๆมันหน่อยดินี่ เน่เงยเอาเงยเงยมานี่นึงเนี่ยมุมนี่แหละเออทำเอาเดี๋ยวเราช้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 าๆทำหน้าช้าช้าๆเข้ามาขึ้นมา หันหน้าไปอีกนิดหันหน้าไปเออยิ้มหน่อยยิ้มแล้วค่อยค่อยค่อยยิ้มแล้วก็หันมา นี่ <laughs> เมื่อกี้เดียดเด้วะ โอ้ยเห็นยัง
เรื่อง
เอาไปเข้าเฟซพี่แหม่ดู story แหม่ เดี๋ยว นี่ เจอปะ ฮะ ไม่มีได้ไง กดไปอีกไปอีก อีก
บ้า
ฟังก่อนใจเย็นดิเออนี่ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหบ่เคยฟัง
เอาเริ่มใหม่ดิเครื่องใหม่ อ๋อ เอาตอนเป็นพระเอก เอ็ม วี พี่หน่อยทำหน้าเศร้าๆนะเดี๋ยวพี่จะเริ่มไหมนะ เอาไหนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอปิดกล้องนะเดี๋ยวพี่จะปิดกล้องนะเขาทำยังไงปิดกล้องอย่างเงี้ย ทำหน้าเศร้าๆนะ ก็ฉันเลือกแล้วเจ็บแค่ไหนฉันก็จะรักต่อให้ฉัน ลืม <laughs> พี่ลืมอ่ะเอาใหม่ขอโทษขอโทษขอโทษเอาใหม่เอาใหม่ขอโทษ
พอแล้ว
ก็ฉันเลือกแล้วเจ็บแค่ไหนฉันก็จะรักต่อให้ฉัน ก็ยอมทน อะไรวะ เออเออนั่นแหละนั่นแหละ ก็ไม่รู้ ไม่รู้ไปกับใครฉันก็ไม่รู้ <laughs> จะสิบนาทีแล้วเอามาไม่สิบนาทีไปเลยไหนๆก็จะสิบนาทีแล้ว เอาสิบนาทีไปเลย เออสิบนาทีไปเลย อืม สิบนาทีเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่เอาเอามาฟังมาพี่เอามาฟังเอง เข้ามาเข้ามาเดี๋ยวไปฟังเอาฟังเอง นี่เดี๋ยวเปิดเปิดตอนเขาทำเป็นพระเอก เอ็ม วี นะ ดู story อ๋อนี่ไง เออ เออลิขสิทธิ์
ถึงผมจะ
ลิขสิทธิ์
ก็ฉันเลือกแล้ว
เจ็บแค่ไหนฉันก็จะรัก
ต่อให้ช้ำเท่าไร
ก็ยอมทน
จะไม่ร้องเพราะอะไร
ขออะไร
เธอไปที่ไหนอยู่
อยู่กับใครฉันก็จะ
ใครฉันก็ไม่รู้ได้แต่เพ้อเฝ้าดูไม่
ได้แต่เพ้อเฝ้าดูไม่เคยห่าง อีกนาทีนึงอีกนาทีนึงถ่ายอะไรดีวะเนี่ยบรรยากาศโอ้ ไม่ได้มานานบรรยากาศดีมาก หอประชุม ติดใครก็ขออภัยด้วยนะครับ อืมบรรยากาศดีนะ ผมไม่รู้ว่าการสั่นโทรศัพท์มันจะได้สักแค่ไหน อันนี้เป็น วี ยี่สิบเอ็ด Pro นะครับผมไม่ใช่ วี ยี่สิบเอ็ด ใช่ วี ยี่สิบเอ็ด Pro เฉยๆวะหรือ Pro วะ อ่ะอีกยี่สิบวิตอง เอ้ยเผื่อสาวๆน่าจะเดินเข้ามาเจอไง นี่ รถสภาพรถพี่ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะแย่ ต้องทำหน้าหวานๆดิทำหน้าหล่อๆดิเร็วสิบนาทีแล้วเนี่ยต้องเงยหน้าขึ้น นี่เรียบร้อยโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ไงก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะขอบคุณที่รับที่รับชมและติดตามนะทุกคนนะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้สติกเกอร์นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับตอนนี้อยู่อำนาจเจริญนะมาเอาได้เลยและเวลานี้นะโพสเลยครับผมบ๊ายบายจุ๊บ